สวยครับ อ่างล้างหน้าไม้จามจุรีครับงานกลึง หน้าสามสิบเซนติเมตรขึ้นไป
วาดโชว์เลย
โชว์เลย
อืม
ไม่มีการมัดจำ
อืม
กับใครแล้วนะครับผม
จัดไปเลย
รอตั้งนานหลายคนก็อยากจะได้
อืมเรารอ
เราก็ ไม่ได้รีวิวเลยนะครับเพราะว่ามีอีกเจ้าต่างประเทศเจ้าหนึ่งนะครับ
อืม
อขออยากให้เราสงวนให้
เราไม่ ใช่เราก็สงวนให้
อยากจะให้เราสงวนไม่อยากจะให้เรา
อืม
ทำการตลาดทางเมืองไทย
อืม
นะครับเราก็เงียบไปยาวแล้วนะครับอ่างล้างหน้าอืม
ทิ้งเราเลย ทิ้งเราเลย
แล้วทีนี้ก็เงียบเลย
อ่ะดู
เอาทีนี้เราวางตลาดใหม่ครับ
ดูครับ
เปิดการตลาดในเมืองไทยเลยกัน
กว้างเท่าไหร่เนี่ย สี่เกือบสี่สิบเซน
อ่าเกือบสี่สิบเซน
นี่เท่าไหร่
อันนี้เท่าไหร่
อ่าเกือบสี่สิบเหมือนกันครับ
ครับ
อ่ะ ได้ไปทำอ่างล้างหน้าหรือว่าไปใส่
อืม
ผลหมากรากไม้โชว์
อ๋อ
ตั้งโชว์ได้ดี
ผลไม้รากไม้ทั้งโชว์ครับ
เออใส่อ่างล้างหน้าหรือ
ชอบหน้าสามสิบ
อ่า
สามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้า
ตั้งได้ อ่านี่เรามี
มีนะครับ
อยู่หลายลูก นี่
อันนี้ก็คืองานดิบอยู่นะครับ
งานดิบเรายังไม่ลงยังไม่ลงเลเกอร์
เรายังไม่ได้ไปขัด
อืม
ขัดแล้วก็ไปลงแลกเกอร์อีก นะครับสักสองสามรอบ เงาแวบ
สวยเลย
นะครับเงาแวบเลยแหละ
สวยมากตัวนี้
หรือว่าท่านจะเอาไปทำงานเรซิน
ใช่
นะครับ บางคนก็ชอบแตกๆเนาะเป็นร่องเป็นรูไปธรรมชาติเอาจิ้งจกจูด
ใช่
หมูไปแล้ว
อืม สี่สิบห้า
งานนี้สี่สิบห้าครับ เนี่ยบางคนก็ไปทำงานเรซินอย่างเงี้ยเพราะว่าธรรมชาติของเขานะครับเห็นไหมครับประมาณนี้
อืมสวย
อืมเอาท่านไหนมองไอเดียหรือว่าเปิดตลาดทางโรงแรม
อืม
นะครับ
อืม
ถ้าสั่งหลาย
สี่สิบห้าเหมือนกัน
หลายชิ้น
เราลดให้พิเศษ
เราลดให้พิเศษนะครับผม
เนี่ยสวยๆเลยเนี่ย
นี่เอาไป นี่ครับ
ไปดูได้
งานไม้จามจุรีไม้มันเหนียวมันหนืดนะครับทำไมเราต้องใช้เพราะว่าทำไมเราต้องใช้ไม้จามจุรีเพราะว่าผิวผิวหรือว่าเนี่ยเยื่อเขาดี
ใช่
พอเวลาทำอ่างแล้วมันแตกยาก
อืม
แล้วเราทำไปทำเคลือบมันสวยงาม นะครับสามารถใส่น้ำได้
อืม
หรือว่าท่านไหนอยากจะให้เราเจาะเราเจาะได้เรามีสะดือ นะครับสะดือก็มี
นี่
นะครับตัวละสองร้อยห้าสิบ อ่าสะดือนะครับทำจัดทำสะดือให้อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ก็
ปิดเปิดได้เลย
ทำได้ครับ
ปิดเปิดได้เลย
นะครับใส่สะดือเป็นอ่างล้างหน้าตามโรงแรม
อืม อืมอืมใช่
ตามร้านอาหารใหญ่ๆนะครับผม
อืม
ชอบงานไม้ก็จัดเลยครับผมถ้าเห็นคลิปนี้ แล้วก็มีเซตม้านั่งอ่ามีเซตลูกนั่งไม้กลึง หน้าสิบสี่นิ้วขึ้นไปนะครับไม้จามจุรี ถ้าทำสีให้พร้อมนะครับหน้าสิบสี่นิ้วขึ้นไปก็ อ่าพันเจ็ดเนาะ
ใช่
ครับพันเจ็ดแต่ถ้าเป็นลูกนั่งไม้แดงหน้าสิบสี่ขึ้นไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับสีสวยเลยนะครับผมทำสีเรียบร้อยนะครับขอ สองพัน เพราะว่าไม้เก่า มันไม่มี ถ้าไม้เก่าเนี่ยสังเกตได้ว่าจะเป็นเนี่ยร่องน้ำแตก ประมาณนี้ครับ
ไม่มีเลย
แล้วก็ แก่นล้วนๆนะครับ
ใช่ครับ
อืมเนื้อแดงแป๊ดเลยนะ
ตากแดดได้สบายเลย
ตากแดดได้สบายนะครับถ้าไหนมีสนามหญ้า
ใช่
นี่จัดได้เลยครับสวยงาม
ตั้งในสวนได้
ตั้งในสวนได้อ้าวอย่าลืมนะครับไม้จามอ่างอ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้า
อืม
ก็ไอเรื่องราคานะครับผม ก็เปิดไว้นะ
อืม
ที่จริงนะ อยากจะขอ สองพัน รวมส่งเลย
อืม
อ่ายังไงก็ท่านใดสนใจหลายๆใบก็มาพูดคุยราคากันได้
สองพันรวมส่งทั่วประเทศเลย
อ่าทั่วประเทศนะผู้กองเอา
อืมใช่
เอาราคานะครับเพราะว่าเราโดนโดนปิดกั้นมานาน
อืม
อืมไม่ให้เรารีวิวแล้วก็
ใช่ อืมอืมเราก็ให้เกียรติ
เก็บไว้ ให้เกียรติแต่ว่าในเมื่อทางนู้นเงียบเราก็เปิดตลาดใหม่นะครับอย่าว่ากันนะครับผมเพราะว่าเราทำตลาด
อืม เราติด อืมอืม
เราก็ต้องการค้าขาย
ใช่เราติดต่อไปก็ไม่ตอบรับเลย
เออเราต้องการค้าขายไม่ใช่ว่า
อืม
ดึงเกมกันไว้มันโหนะครับการค้าขายเราต้อง อย่างนี้ครับ
ใช่
เปิดโอกาสให้คนอื่นเขาจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ
มา ต่อกับเราเลย
อืม
เราให้ราคา
นี่นี่นี่ผู้กองเอาโชว์โชว์อีกสักหน่อย
ยังมีเยอะนะครับยังมีอีกเยอะนะเนี่ยนะ
งานครกงานกลึง
เอองานครก
นะครับต้องเข้าใจนะครับงานละเอียด
ท่านใดสนใจครกที่ไปตำส้มตำอะไรสั่งเยอะๆอย่างนี้ผมทำได้
เนาะ ถ้าสั่งเยอะๆเนาะสั่งน้อยๆมันก็ไม่คุ้มอีกแหละเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไม่คุ้ม
อืม สั่งแบบ
นะ
เอาจะเอาหน้าขนาดเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
เอ๊ะ
นี่เอาเรียกว่าไปใส่
ใช่
ใส่บาตรเนาะ
ใส่บาตรเช้า
เอาข้าวใส่บาตรเช้านะครับผมเป็นงานไม้สวยๆอย่างนี้นะครับ
อืม เออ ใส่อาหารได้ใช่เป็นเคลือบก่อน
เอาไปเคลือบก่อนนะครับ อ่าเอาไปเคลือบเอาไปเคลือบแลกเกอร์ก่อน
นะ ฝาปิดได้เลย
นะครับ
ฝาพร้อมปิด
พอเคลือบแล้วเนี่ย
อืม
เราเอาไปไว้ในตู้เก็บของในตู้สะสมงานไม้ของเรานะสวยนะสวยมากอันนี้เป็นงานที่ว่า
ใช่ แค่เคลือบ
รองพื้นมาแค่รอบเดียว
ใช่เราลองพื้นรอบเดียว
อ่ารองพื้นมายังสวยเลยนะครับเป็นแก่นแก่นลายสวยๆยังครับ
เรายังไม่ได้ขัดละเอียดนะถ้างั้นเราต้องขัดให้ละเอียดกว่านี้อีก
ครับยังยังยังไม่เนียนเนาะ
ครับครับ
นะครับเอาฝากครับผมถ้า แบบนี้นะ
สวยๆเลยเนี่ย
ถ้าไหน อมองหางานไม้งานกลึง
ไทยๆนะ
เออไทยๆครับ
เป็นไทยๆดี
เอาไปเก็บสะสม
อ่า
นะครับเอาไปตั้งโชว์นะพวกเนาะอืมนะจัดมาครับผม
ใช่ใช่โชว์ครับ อืม ได้
หรือว่าจะไอ้อะไรหวดใส่ไอ้ไอ้ไอ้อะไรครับไอ้ ที่สายข้าวคนอีสานก็มีนะครับผมเอาเป็น แผ่นกว้างๆหน่อยแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวนะ
อืมเรื่องอะไร
คนอีสานเขาเรียกว่าเลยนะ อืม จำไม่ได้ครับ
ไอ้ที่ไอ้ที่
อ่าฝากติดตามครับผม
อืม
นี่ครับสนใจยังไงก็เบอร์โทร
มาเลย
ศูนย์ แปดเก้า
เก้าศูนย์สองสามสามหนึ่งเก้าครับ
อ่าผู้กองนะครับผมสนใจยังไงก็ติดต่อผู้กองโชคได้นะครับ
อืมอืม
สนใจงานกลึงงานไม้หรือไม้ขนาดท็อปโต๊ะหรือสนใจโต๊ะนะครับสั่งนะครับสั่งตรงได้เลยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม